สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูราคาของ SET นะครับในตอนบ่ายของวันนี้นะครับ เปิดมานะครับ SET ติดลบอยู่ หนึ่งจุดห้าสี่ จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ สีแดงนะครับ ต่างกับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ บวก หนึ่งจุดสองเจ็ด จุดนะครับ ราคาที่ สองร้อยสามสิบสองจุด สี่เก้า จุดนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะไปจับตาดูหุ้นแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของ ห้า ตัวแรกใน การที่นักลงทุน มีความนิยมในการนำเม็ดเงินเข้าไปนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ที เค ที ซี นะครับ เค ที ซี นะครับหลังจากที่โดน force sell นะครับราคาย่อลงมานะครับ วันนี้ก็ราคาก็มีเนื่องจากว่ามีนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาก็เลยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในอันดับของการที่นักลงทุนนิยมนำเม็ดเงินเข้าไปนะครับ ราคาก็เลยทำให้ ราคาหุ้นนั้นบวกขึ้นมานะครับ จากที่นำเม็ดเงินเข้าไป สามร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์สี่ million นะครับจะเห็นว่าความสำคัญของเม็ดเงินนั้น สำคัญทำให้ราคาของ เค ที ซี นั้นบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดห้า จุดนะครับดูเหมือนว่าจะจบการ force sell นะครับ ราคาบวกมาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับสำหรับ เค ที ซี หรือกรุงไทยการ์ดนะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จ สาม เดือนที่ผ่านมาราคายังติดลบอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหนึ่งวีคที่ผ่านมาราคากลับมาบวกมาลบอยู่เพียง สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ yield เปอร์เซ็นต์ พี อี นะครับขออภัยนะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสามเก้า เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหุ้นนี่อันนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ หนึ่งจุดสามสอง บาทนั่นเองสำหรับ เค ที ซี นะครับ ไปดูจังหวะว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปจริงจังหรือเปล่านะครับดูจากแนวโน้มแล้วก็ น่าจะเป็นจังหวะที่ น่าจะจบ force sell อย่างแท้จริงนะครับราคาก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วก็ เห็นว่าจะมีแนวโน้มบวกขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวนี้นั้นนะครับราคายังคงต่ำกว่าที่ราคาต่ำลงมาในในวันแรกของการ force sell นะครับ ก็ยังไม่ถึงจุดที่จะกลับขึ้นไปดีนะครับ โดยนะครับแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนวต้านสำคัญตัวนี้อยู่ที่กรอบ linear regression สูงสุดตอนนี้ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม บาท น่าจะกลับขึ้นไปนะครับ โดยตอนนี้นะครับ volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ มี volume ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ หนึ่งจุด แปดหก million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับจุดนะครับถือว่าเป็นจังหวะ feedback กลับขึ้นไปนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป แต่ว่าอย่าต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับยังถือว่ายังไม่เป็นจังหวะขาขึ้น ยังคงเป็นจังหวะ sideway ด้านข้าง เช่นเดียวกับ โอ บี วี ยังคง sideway ถึง sideway up ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้เก็งกำไรได้ต่อไปหรือเปล่า ตอบเลยว่าเก็งกำไรได้นะครับ เข้าจังหวะ ในช่วงเช้านะครับ ราคาก็ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ดูจังหวะว่าถ้าวันนี้นะครับ ราคายังไม่มีโอกาสร่วงลงมา เราก็ยังคงทนถือต่อไป แต่ถ้าราคากำลังจะร่วงลงมา เราต้องทำการ cut loss ในที่สุดนะครับ จุด cut loss น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถ้วนๆนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ถ้วนๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ หากเรามีวินัยในการ ในการที่จะ cut loss ก็จะทำให้ cut แม้จะว่าจะไม่ได้กำไรมากมาย แต่ก็ไม่ถือว่า อาจจะไม่เสียกำไรมากมายนะครับ มาที่ตัวที่สองนะครับก็คือ SCB หรือยานแม่นะครับ SCB นะครับมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสองจุดสามสอง million นะครับ โดยวันนี้นะครับบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับเต็มๆเลยนะครับ โดยราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดศูนย์ เท่านะครับ มี yield นะครับที่ แปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ แปดจุดสี่สี่ สตางค์ เป็นจังหวะงดงามนะครับสำหรับ SCB นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นำทำกำไรขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ SCB หรือยานแม่นะครับ โดยตอนนี้ราคาบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ เป็นสัญญาณของการ turnaround หรือ rebound ราคาขึ้นไป แต่ว่ายังช่วยยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น Parabolic เอ เอส เอ นะครับ แต่ราคาก็คือหลังจากที่บีบเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคา เลือกข้างขาขึ้นนะครับ โดยนะครับวันนี้มี volume เข้านะครับ volume เข้าที่ สิบห้าจุดสี่สามสี่ million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับไปที่ ไปที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เช่นเดียวกันกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ที่สามารถยืนบนเส้น zero แล้วก็สามารถยืนบนเส้น Signal ได้เป็นจังหวะขาขึ้นชัดเจน โอ บี วี ก็ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าท่านเก็งกำไรยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว SCB นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สามารถไว้วางใจของ SCB ได้นะครับ ในขณะที่ SET ติดลบนะครับ SCB ก็ยังคงบวกตั้ง หนึ่ง บาทนะครับ เพราะว่ามีเม็ดเงินเข้าไปนะครับ มาที่ตัวที่ สาม ก็คือ BBL นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไปที่ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบสามจุดห้าหนึ่ง million นะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไป สอง บาททีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ บี บี แอล นะครับบวกขึ้นไป สอง บาท ราคาวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมากับ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดหกเก้า เท่านะครับ มี yield ที่ หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ หกจุดหกหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ หกจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับสำหรับ บี บี แอล นะครับ ไปดูจังหวะว่าจะเก็งกำไรในจังหวะที่ราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ ควรจะเก็งกำไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบ Linear Regression สูงสุดนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปชนเส้นสองและวันนะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทจุดสองเจ็ด สตางค์นะครับ เพราะนั้นต้องอดทนถือต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้นไปนั่นเอง แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนแนวต้านก็สำคัญอาจจะขึ้นไปชนเส้นสองและวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าท่านจะ cut loss ก็น่าจะเป็นตัว Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน most active volume นะครับ เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น เช่นเดียวกันกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ โอ บี วี ก็ยืนยันเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคง เก็งกำไรได้ต่อไปว่าจังหวะขาขึ้น เพราะนั้นก็ น่าสนใจนะครับสำหรับตัว บี บี แอล นะครับ แนวบวกนะครับ ถัดมานะครับก็คือ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี นะครับ ราคาวันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปนะครับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสาม million นะครับ ราคา บวกขึ้นไป หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับ เค ซี อี นะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ ผู้ผลิตการ์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี มีเหมือนมีนักลงทุนนะครับในต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเป็นชาวจีนหรือจีนเทาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเวลาขึ้นเขาก็จะขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่ที่ ยี่สิบ บาทถ้วนๆสำหรับ เค ซี อี นะครับ ถ้าราคาขึ้นยังไงก็ขึ้นตลอดเวลานะครับ สำหรับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบหกจุดสองสอง เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ หกจุ จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ เค ซี อี นะครับ ก็ราคาพุ่งขึ้นไปทะแยงพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผ่านแนวต้านตัวตัวแรกก็คือกรอบ linear regression นะครับ จะแนวมีแนวโน้มไปที่แนวต้านที่ สอง ก็คือจุดสูงสุดของกรอบของเส้น สองร้อย วันนะครับ คือ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ แต่ว่าลักษณะของการเคลื่อนไปตัวนี้จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคาจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อฉุดกระชากกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆขึ้นขึ้นไปแตะเส้น สองร้อย วันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่าตอนนี้ราคาแนวรับยังต่ำกว่า ยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทแนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านหรือเอาเอาแนวต้านก่อนนะครับ สูงสุดนะครับ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเขาตอนนี้คือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้นสองร้อยวันก็คือ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ส่วนแนว stop loss นะครับ stop loss น่าจะเป็นจุดที่อยู่ด้านล่างสุดของเส้น Bollinger Band นะครับ stop loss ที่ประมาณสัก สิบสี่ บาทนะครับ ส่วนนะครับตอนนี้ดูแล้วแนวโน้มของ most active volume นะครับ ราคายังคงเป็นราคาซื้อนะครับสำหรับ volume อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสาม million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปนะครับถึงจุด overbought นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น Zero นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน มี Parabolic สาร์ รองรับราคาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ โดย โอ บี วี Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นถามว่าตัวนี้ยังคงเก็งกำไรต่อไปได้หรือเปล่าก็ตอบว่าได้นะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้อาจจะมีบางครั้งที่ราคาจะต้องย่อตัวลงมาสักพักเพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไปนั่นเองนะครับโปรดระมัดระวังนะครับ แต่ว่าราคายังคงค่อยๆขยับทำกำไรขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับตัว เค อี ซี ไอ เค ซี อี นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ ที ที บี ที ที บี วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง บาท โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนกับ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็ลบก็บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส กำไรสุทธิอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ ยังคงเก็งกำไรต่อไปนะครับของ ที ที บี เพราะอะไรครับ เป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ราคาดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ เส้น สองร้อย วันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า บาทนะครับ แล้วก็แนวรับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง สตางค์นะครับ แนวรับก็อยู่ หนึ่งจุดเก้าสอง ส่วนแนวต้านสำคัญเราคิดว่าจะเป็นจังหวะถัดไปของกรอบ Linear Regression นะครับที่ราคา หนึ่งจุดเก้าแปด นั่นเองนะครับส่วนแนวต้านแนวแนว stop loss นะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดหก นะครับ stop loss นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่สีแดงนะครับ มี volume ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสามสี่ million นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้างนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่บนเส้น Signal แล้วก็เส้น Zero นะครับ พอดี Sideway up ขึ้นไปนะครับเช่นเดียวกันกับ โอ บี วี Sideway ขึ้นไปเพราะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว ที ที บี นะครับนี่ก็คือแนวโน้มแล้วก็การวางแผนการเข้าเก็งกำไรหรือวางกลยุทธ์ต่างๆให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านนักทุนกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพและนับถือไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ